ก็สบายสบาย วันนี้เราก็มีสองเรื่องนะอีกเรื่องนึงก็เรื่องเรื่อง บี เอ็ม ดับเบิลยู เห็นนะรถ บี เอ็ม ซี โฟร์ ที่บอกที่มีพริตตี้นั่งข้างๆแล้วก็บอกแล้วซิ่งเลยค่ะซิ่งเลยค่ะนะซิ่งไปซิ่งมาเนี่ยเป็นไง นะครับ ข้ามเกาะกลางถนนไปชนรถโตโยอ่าซูซูกิสวิฟอ่ามาแล้วครับอ่าคุณอัจฉริยะมาแล้ว สวัสดีครับ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอัจฉริยะอ่า
ครับสวัสดีครับได้ยินชัดไหมครับอาจารย์
โอ้เสียงชัดเลยของคุณชัดไหม นะครับ
ชัดแจ๋วครับอาจารย์
อ่า เอฟ ซี มารออยู่ประมาณสัก ห้าพัน คนนะครับช่วยสวัสดี เอฟ ซี ด้วยครับ
ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ของอาจารย์ นะครับเดชานะครับทุกคนนะครับ
ครับ ครับครับเชิญเลยครับคุณอัจฉริยะจะเปิดใจเรื่องอะไรเต็มที่ไปเลยครับ เอาเลยครับ
ก็ตอนนี้ก็ต้องแจ้งพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า พยานสำคัญ ดีน้องชมพู่นะครับ เราก็ได้มีการติดกล้องวงจรปิดให้ให้ให้นะครับอย่างพ่อแบมนะครับ
ครับ
เราก็มีการติดกล้องวงจรปิดให้สี่ตัวนะครับ
อืมครับ
เพื่อความปลอดภัยนะครับของอ่าสาวิตรีกับอ่าพ่อเขาบ้านน้องชมพู่ก็ติดกล้องไว้ให้เรียบร้อยเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้มีปัญหาเรื่องการข่มขู่คุกคามอะไรต่างๆแล้วก็เราเน้นเรื่องความปลอดภัยให้นะครับพยานสำคัญ
อืม ครับ ครับ
นะครับโดยการติดกล้องวงจรปิดให้นะครับ อันนี้ก็ดำเนินการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ อื มอันนี้คือเป็นเป็นความคืบหน้านะ
ครับคืบหน้าแล้วก็ส่วนเรื่องคดีก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของ
ครับ
ชุดพนักงานสอบสวนเหมือนเดิมยังไม่ได้ทำอะไรนะครับว่าอย่างที่เรียนนะครับว่ามันต้องใช้เวลาประมาณ
ครับ
สี่ถึงห้าผัดนะครับก็คือประมาณไม่เกินหกสิบวัน
ครับผม
นะครับ
ครับ
ก็จะส่งให้อัยการแล้วก็อัยการเสร็จก็ส่งให้ศาลก็เหลืออีก
ครับ
สองถึงสามผัดที่เขาแล้วแต่ว่าจะวางแผนสเก็ตด่วนกันยังไงครับ
อืม อืมเห็นมีข่าวว่ามีโทรศัพท์อะไรลึกลับอะไรโทรไปหาคุณแม่หรืออะไรเห็นมีข่าวลือทางโซเชียล
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่อันนั้นเป็นตั้งแต่อดีตแล้ว
อ๋อ
อดีตตั้งแต่ตอนเกิดเหตุใหม่ๆเมื่อวันที่สิบสี่
อ๋อ
สิบสี่ตอนที่เกิดเหตุใหม่ๆครับอันนั้นเป็นโทรศัพท์มาขู่ว่าอย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่
อืม
นานละนานละ
อ๋อ เลย
ครับ
อ๋ออ๋ออย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ตอนนี้ใหญ่แล้วเนี่ยครับนะครับ
ได้
ฮะ
ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็สะเทือนแต่ผม ผมจริงๆคือที่ผมคุยกับคุณสาวิตรีเนี่ย
ครับ
กับกับอ่ากับแฟนเขานะครับว่าผมอยากให้เขาใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเดิมคือ
ครับ
ใช้ชีวิตแบบชาวบ้านก็คือหนึ่งก็ค้าขายนะครับทำหากินตามภาษาชาวบ้านแล้วก็รอ
อืม
รอตอนขึ้นศาลอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ก็ไม่ต้องไปให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหรืออะไรแล้วเพราะว่า
อืม
คดีนี้ก็อยากให้มีให้ชาวบ้านเนี่ยที่เขาทำหากินเนี่ยในพื้นที่เนี่ยอยู่กันแบบสงบสุขแล้วก็ทำหากินไปส่วนเรื่องคดีความก็เป็นหน้าที่เรา
ครับ
ที่เราจะดำเนินการไปตามไปตามระบบไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ครับผม
นะครับ
ครับ เห็นมีคนจะไปสร้างอ่าอ่าคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ให้เป็นดาราบ้านกกอกใหม่นี่มันจริงไหมเห็นมีข่าวลือไหม
ก็เราเราปฏิเสธ
ครับ
หมดแล้วครับเพราะว่าในขณะนี้เนี่ยมีสิ่งที่เขาแฝงมานะครับสองส่วนส่วนแรกคือก็จะมาขอให้เราเปิดบัญชีบริจาคนะครับ
อืม อืม
อ้างเป็นค่าทนายความค่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
เราเราปิดไม่ให้ไม่ให้เปิดนะครับอันนี้ประเด็นแรกเลย
ครับ ครับ
เพื่อไม่ให้มีข้อกล่าวหาเรื่องของอ่าผลประโยชน์แอบแฝงนี่ไม่ให้มีนะครับ
อืม ครับ
ส่วนใครจะไปแอบอ้างอะไรแล้วแต่ แล้วก็ถ้าถ้าพาดพิงถึงถึงเราเราก็ดำเนินคดีตามกฎหมายตามพรบเรียอะไรนะครับ
อ๋อ ครับครับ
ส่วนในเรื่องที่ว่า จะมีใครจะมาเป็นเซเลบอะไรเนี่ยเราก็ไม่ไม่ไม่ให้ทำนะครับเพราะว่าหนึ่งเขาไม่เหมาะเขาเป็นชาวบ้าน
ครับ
นะครับหาเช้ากินค่ำ
อืม ครับ
และจะให้ไปอยู่ในวงการบันเทิงหรือ
อืม
เซเลบอะไรต่างๆเนี่ยเราเรามองแล้วว่า
อืม
มันไม่ควรทำอ่ะนะครับผมก็บอกเขาแล้วว่าให้เขาคิดว่า
ครับ อืม
ขอให้เป็นอยู่แบบนี้ปกตินะครับส่วนเรื่องการค้าเนี่ยออนไลน์เนี่ย เราก็นัดหมายไว้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่า
ครับ
จะให้เขาขึ้นมาแล้วก็มาเรียนรู้ออนไลน์หรือจะมาดูของก่อนก็ได้มาดูสินค้าที่เราที่เราจะให้เขาไปขายครับนะ
อืม ครับผมครับ
โดย พรรคพวกเพื่อนฝูงผมเนี่ยที่เขาอยากมีสินค้าให้ไปทำรายได้เนี่ยผมเชื่อว่า ถ้าเขาได้มาเรียนรู้ได้มาเห็นสินค้าหลากหลายเนี่ย เขาจะสามารถ สร้างฐานะได้นะครับ
ครับ
ตามความเหมาะสม
ครับ
นะ
อืมก็ทุกคนนี่ก็ให้กำลังใจคุณอัจฉริยะเยอะแยะนะที่ผมอ่านคอมเมนต์นะ นะครับทุกคนให้กำลังใจกันเต็มที่เลย
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับ
เราเราเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
อืม
นะครับส่วน
นะครับ
ก็แจ้งนิดนึงครับว่าเร็วๆนี้เนี่ยผมได้รับแจ้งจาก
ครับ
กองบังคับการปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหรือปตสนะครับว่า
อืม
จะมีความเห็นสั่งฟ้องนะครับ เซเลบคนดังอีกคดีหนึ่งนะครับ
โอ้โหครับอืม
ไม่น่าจะเกินวันที่ยี่สิบเดือนนี้นะครับ
ครับอืม
ที่เขาแจ้งเรามานะครับ
ครับก็วันนี้
ในคดีบุกรุกป่าสงวนนะครับ
โอ้อันนั้นก็โทษหนักไหมครับคุณอัจฉริยะครับ เกินสิบปีไหม
ยี่สิบปี สูงสุดอ่ะ
เท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบปี
โอ้โหยี่สิบปีคดีเดิมสิบห้า
แล้วก็ปรับสองล้านบาท
สองล้านบาทแล้วเขาจะเอาที่ไหนจ่ายนะครับเขามีเหรอฮะ
ปรับสองล้านบาทด้วย มีค่าปรับสองล้านคดีเนี้ยโทษสูงสุดยี่สิบปีแล้วปรับสองล้านบาท
สองสองละ โอ้โหหนักๆเลยแต่ละคดีนี่นะ นะครับ
แล้วก็มีมีต้องรับผิดชอบทางสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
ครับ
เขาประเมินไว้ประมาณสองล้านบาทเหมือนกัน
สองสองล้านบาทนะคือคือพูดง่ายๆมีทั้ง
ทางทางทางแพ่งนะครับ
อ่าโทษ
ทางสิ่งแวดล้อมทางแพ่ง
อ๋อค่าเสียหายนะ
ค่าเสียหายทางที่เราต้องปลูกต้นไม้ทดแทนอะไรเงี้ยครับ
อืมก็
ต้องคืนสภาพป่าอะไรเงี้ย
โอ้โห
ก็เขาประเมินไว้สองล้าน
ครับนี่ฟังแล้วนอนสะดุ้งเลยมั้งเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ย
ก็วันนี้เห็นอัยการสั่งฟ้องไม่คดีคดีอะไรคดีครอบครองไม้
อ๋อโอ้โหไอ้
อันนั้นโทษ โทษห้าปีมั้งผมจะไม่ผิด
นะ ห้าปีบวกยี่สิบก็ยี่สิบห้ายี่สิบห้าบวกภาคเด็กอีกสิบห้าเท่าไหร่
สิบอ่ะ
สามสิบห้าสี่สิบปีแล้วโอ้โหมันจะอยู่ถึงอะไรเนี่ยนะตอนนี้ไม่รู้ว่าผู้ต้องหาอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ครับ ผู้ต้องหาก็ไม่ไม่ไม่เคยดูอายุเขาเพราะเรา
เหรอ
ไม่ไม่ทราบอายุเขา
มันหลาย โดนหลายคดีนี่ก็หลายดอกนะนะครับก็เนี่ย
ก็ที่ผมที่ผมร้องไปอ่ะก็มี
ครับ
อ่าเรื่อง ต้นตะเคียนไม้ตะเคียนใช่ไหม
ก็ ครับอ่า
แล้วก็มี
มาฆ่าแต่มาฆ่าแต่กลายเป็นมาฆ่าแต่
เรื่องของ อ่า แล้วบุกรุกป่าสงวน
โอ้โห
นะครับแล้วก็มีเรื่องฟอกเงิน
อืม โอ้โหมันเยอะแยะเออ
นะฟอกเงิน อ่า
โอ้ฟอกเงินก็สิ
ที่ผมร้องไปอ่ะ
ฟอกเงินก็สิบปีนะคุณอายะ
ครับ ฟอกเงินมันมันน่าผม
อ่า
ไม่ผิดมันประมาณเจ็ดปีอ่ะ
โอ้โดน
แต่ว่ามันต้องให้ผิดมันต้องให้ผิดคดีบุกรุกป่าสงวนก่อนนะครับถ้าผิด
ครับครับมูลฐานมูลฐานก่อน
ถ้าผิดคดีบุกรุกป่าสงวนก็จะผิดคดีฟอกเงินตามมา
อ่าผิดมูลฐานก่อนนะ
ใช่ครับต้องต้องผิดมูลฐานก่อน
ครับ อืมนะครับนี่ก็กำลังใจ
ตอนนี้เห็นบอกว่าทาง ทางเจ้าพนักงานเนี่ยกำลังปรึกษาหรือกับ ทางอำเภอในคดีพรบเรียอะไร
ครับ โอ้โหเอาโดนอีกเหรอ
ที่รับบริจาคเงินนะครับ
อืม
เห็นว่าจะมีคดีนะเป็นพรบเรียอะไรอ่ะ
เหรอ โอ้ครับ
นี่แหละครับ
พอพอคุณอัจฉริยะบอก
ที่ผมที่ผม
พอ
รับแจ้งนะ
เหรออ่ะคุณอัจฉริยะพอบอกว่าจะโดนคดีเพิ่มนี่โอ้โหยอดคนดูเข้าไปห้าพันห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วพอบอกเพิ่มเนี่ย
ครับ
แสดงว่าก็ชอบที่คุณ
ยังมีอีกหลายคดีครับที่
เหรอ
ต้องโดนเพราะว่ามันมันเข้าหลักเกณฑ์หมดครับ
อ๋อ นะครับ เข้าเข้าเข้าหลักเกณฑ์หมดเลยนะครับ
เข้าหลักเกณฑ์ครับ
อืมแล้วแล้วเห็นบอกจะมีการถอนถอนประกงประกันอะไรนี่จริงไหมครับคุณอาญา
ก็ ไม่มีครับไม่มีเราไม่ไปทำแบบเด็กๆอ่ะ
ไม่มีนะ อ๋อเราไม่ทำนะ
เราก็ให้ให้เขาใช้ชีวิตตามปกติสุขของ
อ๋อ
ของในการทำ หน้าที่ของแต่ละฝ่ายเราไม่ไปกลั่นแกล้งใครแล้วก็ที่มันคือเขาก็
อ๋อ ไม่กัน
เขาก็ทำของเขาไปถ้าเขาไปละเมิดสิทธิ์ นะครับหรือยุ่งเหยิงพยานหลักฐานแล้วก็ถอนถอนทันทีถอนไปทันทีแต่ในขณะนี้ยังไม่พบว่าเขาไป
ครับ อ๋อถ้า
ยุ่งเหยิงเกี่ยวกับพยานหลักฐานหรือไปทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ
อืมแล้วคนที่พาผู้ต้องหาหนีนะครับเนี่ยมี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  เอฟ ซี ถามมาฮะ มีมีไหมมีดำเนินคดีอะไรไหม
อ่า มีมีห้าคน
ห้าคนนะ
สี่หรือห้าคนนี่แหละผมจำไม่ได้ละ
เหรอ
สี่ถึงห้าคนอ่ะประมาณสี่ถึงห้าคนนี่แหละอ่า
อ๋อโดนโดนแน่ไหม
นะครับที่เขา อ่าเขาจะแจ้งอยู่ครับเร็วๆนี้เขาจะแจ้งอยู่
เร็วเร็วๆนี้นะ แล้วแล้วแล้วทนาย
ครับเร็วๆนี้เขาจะแจ้งกันอยู่
ทนายทนายความของผู้ต้องหานี่จะโดนด้วยไหมเนี่ยหรือไง
ไม่ไม่โดนไม่โดนนะแต่ว่าจะมียูทูบเบอร์รู้สึกยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ถ้าผมจำไม่ผิดมีสามถึงสี่คนอ่ะนะ
ไม่โดนนะ โอ้โหสามสี่คน
แล้วก็มีมีภรรยาเขาอีกคนหนึ่งที่ที่โดน
โดนด้วยนะ
ที่โดนตามอ่าที่โดนที่ว่าพาไปนะครับ
ครับ
ตอนกลางคืนกันนะครับ
อืม นะครับนะก็ก็ก็จะโดนกันเพิ่มอีกนะ
ก็โดนกันไปเรื่อยๆครับนะก็โดนตามโดนตาม
ครับ แล้วแล้ว นะครับ
เขาเรียกอะไรตามสภาพความเป็นจริงอ่ะ
อืม ตามตามพยานหลักฐานนะ
ตามพยานหลักฐานนะครับ
เออไม่มีใครกลั่นแกล้งเขานะมีไหมกลั่นกลั่นแกล้ง
ไม่มีใครไม่ไม่ ไม่มีใครกลั่นแกล้งหรอกครับเพราะว่าทุกอย่างคือเป็นไปตามที่เขาทำกันทั้งนั้นแหละครับใครจะไปแกล้งเขาได้
ครับ อ๋อ เป็นเป็นเป็นบุญกุศลที่เขาได้รับมาได้ว่ากันนะ
ก็ก็ใครทำอะไรไว้ก็ นะครับได้อย่างนั้นนะครับนะตาม
และและและทนายทนายความเขาเห็นเห็นคุณจะ
กฎแห่งกรรม
แจ้งสื่อมวลชนอะไรพรุ่งนี้จะทนายเขาเป็นไงฮะ
ก็อย่างนี้ครับคือเนื่องจากว่าบางคนอาจจะไม่รู้ข้อเท็จจริงว่า
เออ เออ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาปีกว่าเนี่ย
อืม
นะครับเราได้มีการดำเนินคดีเขาเนี่ยทั้งหมดสี่คดีนะครับ
โอ้โห ครับ
ไม่รวมกับที่ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีเขาต่างหากอีกหนึ่งคดี
อ๋อครับ
นะครับขณะนี้เนี่ยเขามีคดีที่ อัยการมีนบุรีนะครับก็คือสน.มีนบุรีเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับเรื่องร้อยทับสองเนี่ย
อืม
นะครับหนึ่งคดี
คดียาเสพติดหรือคดีอะไรฮะ
แล้วก็มีคดีที่คดีที่พรบยาเสพติดก็คือร้อยทับสองเหมือนกันนะครับที่สภ.กระทุ่มแบนเนี่ยสองคดีนะครับ
อืม สองคดี
แล้วก็มีคดีเรียกรับสินบนที่สภ.กระทุ่มแบนอีกเหมือนกันอีกหนึ่งคดี
โอ้โหเยอะนะ
นะครับแล้วก็โดน ตำรวจเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ดำเนินคดีเขาในข้อหาบุกรุกสถานที่ราชการอีกหนึ่งคดีนะครับ
โอ้โห
รวมแล้วตอนนี้ที่โดนจริงๆก็คือห้าคดี
ห้าคดี
อ่าเดี๋ยวนะสามสี่ห้าห้าคดีครับห้าคดี
เออ ห้าคดีเอาเห็นก็ไปออกทีวีเขาบอกเอ๊ะเห็นทนายของผู้ต้องหาไปออกออกทีวีเขาหกหรือเขาจำจำจำผิดพลาดหรือไง
นะ ห้าคดี มันมีมันมีคดีหนึ่งที่ ที่คดีเนี้ยมันมีผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่คนหนึ่งช่วยเหลืออยู่
อ๋อ
นะจริงเป็นคดีที่หกก็แหละแต่ว่ามีผู้ใหญ่คนหนึ่งในในภาคเจ็ดอ่ะนะ
ครับ เออเออ
ให้การช่วยเหลือแบบลับๆอยู่
อ๋อ
นะ อ่าซึ่งซึ่งเรื่องนี้
อืม
เป็นเรื่องที่ เราก็ทำหนังสือร้องขอความเป็นธรรมแล้วแต่ว่าเท่าที่ผมทราบก็คือว่า
อืม
มีผู้ใหญ่ที่ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเนี่ยให้การช่วยเหลือแบบลับๆอยู่
อืม อ๋อรับรับนะรับรับล่อล่อนะอืม
อ่าลับๆอยู่
อืม
อ่าลับๆล่อๆอยู่ซึ่งมันมันผิดปกติอ่ะจริงๆคือคดีนี้หลักฐานชัดเจนมากอ่ะแต่ว่า
ครับ อืม
นะคณะคณะทำงานเนี่ยเขาก็มีความเห็นนะครับให้ให้สั่งฟ้องนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าทางทางผู้ใหญ่ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเนี่ยซึ่งทำลับๆล่อๆอยู่เนี่ยกำลังหาทางช่วยอยู่ว่า
ครับ อืม
จะไม่ให้จะไม่ให้สั่งฟ้อง
อ๋อแล้วคุณอัจฉริยะจะหาทางล่อไหมครับพวกที่รับรับล่อล่อเนี่ย
ก็มันก็แล้วแต่ใครทำอะไรไว้ก็ต้องก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับก็ต้องรับกรรมไป
ต้องตามนั้นนะ
นะ
อืม
เราก็แล้วแต่คือไม่ใช่คุณมีดาวแล้ววันนี้ดาวคุณจะไม่หลุดจากบ่า
เออนั่นน่ะสินะ
นะพวกผมก็ล่อมาผมก็ล่อมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วพวกมีดาวเนี่ย
เออ ครับ แล้วพรุ่งนี้เห็นเห็นเห็นแจ้งสื่อมวลชนจะไปไหนแล้วอ่าสิบสี่นาฬิกาพรุ่งนี้
ก็ไปที่ไปพบอธิบดีอัยการคดีทุจริตภาคเจ็ดครับ
เหลือไปไปทำอะไรไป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 
นะครับบ่ายสองโมงก็คือ
ไปไปเยี่ยมเขาไง
ผมก็คิด คดีที่มีการสั่งฟ้อง
นะครับ
ห้าหกเดือนแล้วเนี่ย
นะครับเดี๋ยวสักครู่นะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เกินสุดแล้ว
อ่าเดี๋ยวสักครู่นะ
นะครับ
อ่าอ่าใช้ได้ครับอ่าพูดเลยครับพูดใหม่ฮะ
อ่าคือคดีอดีตที่อัยการทุจริตเนี่ยมีการสั่งฟ้องไปสองคดีเนี่ย
เออ
นะครับมันนานแล้วห้าหกเดือนแล้วเมื่อไหร่จะสั่งฟ้อง
อืมสั่งสั่งฟ้องใครฮะสั่งฟ้องใครฮะ
ทีเนี่ยนะครับ
สั่งฟ้องใครฮะ
ก็ฟ้องฟ้องคนดังนั่นแหละนะ
อ๋อครับคนเดิมนะ
ฟ้องนักกฎหมายคนดังนะครับ
อืมครับ
คนเดิมคนเดิมนะครับ
ครับ
นะทีนี้ก็เลยจะไปขอพบท่านอธิบดีว่า
อืม อืม
ท่านจะมีความเห็นทางคดีเมื่อไหร่นะครับแล้วก็
เออ
เราก็อยากให้ความเป็นธรรมกับ กับในฐานะที่เราเป็นผู้กล่าวโทษนะครับ
เออ
ก็ควรจะให้ความเป็นธรรมกับเราบ้างเพราะคดีมันอย่าไปดองนานเลยเพราะว่ามันไม่ใช่มะม่วง
นะ เลย เออดองมากเดี๋ยวมันเค็มแย่นะ
มันเป็นสำนวน
อืม
อ่ามันเป็นสำนวนการสอบสวนที่ต้องมีความเห็นทางคดี
ครับ ครับ
และตัว ตัวกลุ่มผู้ต้องหาเหล่านี้ก็ร้องขอความเป็นธรรมไปหลายรอบแล้ว
โอ
ร้องขอความเป็นธรรมไปหลายรอบแล้ว
้ ครับ
นะครับแล้วก็ก็สอบให้ตามที่ร้องขอไปหมดแล้วแต่ทำไม
ครับ อืม
อัยการถึงยังไม่ยอมสั่งคดีสักที
ตำรวจสั่งฟ้องไปกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
โอ้ตั้งแต่ต้นปีอ่ะ
โอ้โหต้นปีนี้ยังดีโชคดีที่มีคดี
ตั้งแต่ต้นปีอ่ะของขวัญปีใหม่อ่ะของขวัญปีใหม่
โอ้ ช่วงดีตอนนี้มีคดีลุงพลขึ้นมาทนายความลุงพลก็เลยเป็นไงได้ได้มีคนได้เป็นไงจำได้
ก็ก็ผมคิดว่ามันจริงๆคือเรื่องเนี้ย
อืม
ผมทำแบบเงียบๆมานานแล้ว
อ๋อครับ
อาจจะประชาชนทั่วไปไม่รู้ว่า
อืม
เขาไม่ใช่มีคดีร้อยทับสองคดีเดียวก็มีหลายคดี
อ๋อหลายคดีนะ
นะครับ เขาทำเป็นอาชีพ
อ๋อ
เขาทำเป็นอาชีพนะครับ
ครับครับเอ๊ะร้อยทับสองนี่มันคืออะไรคุณอัจฉริยะร้อยทับสองคืออะไรเล่าให้ประชาชนเขาฟังหน่อยร้อยร้อยทับสอง
ทำเป็นอาชีพแล้ว ก็คือเป็นการใช้บันทึกจับกุมมันเป็นเท็จนะครับ
เออเป็นยังไงในในในคดียาเสพติด
อ้างว่า นายกเนี่ย นายกเนี่ย ให้ข้อมูลเบาะแสยาเสพติดกับว่ามีนายขอเนี่ยค้ายานะครับ
ยกยก อ่า
แล้วตำรวจก็ไปจับนายขอเขาก็เลยเอาบันทึกจับกุมนายขอนั่นแหละมาเป็นมาเป็นส่วนหนึ่งในการขอลดโทษนะครับให้กับผู้ต้องหาครึ่งหนึ่ง
อืม อ๋อ อ๋อครับ
คือใบนี้จะได้รับโทษครึ่งหนึ่ง คือสมมติว่าสารภาพแล้วได้รับโทษครึ่งหนึ่ง
ครับ
พอได้ใบนี้ไปอีกร้อยทับสองเนี่ย
อืม
ก็จะได้ลดอีกครึ่งหนึ่งครึ่งของครึ่งอ่ะ
โอ้โห ครับครับ
สมมติโดนยี่สิบห้าปีก็
เออ
สารภาพเหลือสิบสองปี พอได้ใบนี้ไปอีกก็เหลือหกปี
อ๋อ โอ้คุ้มเลยนะ
คุ้มครับคุ้มเพราะว่าตัวผู้ต้องหายาเสพติดจะได้ออกจากเรือนจำเร็วขึ้น
โอ้ออกมาก็มาค้ายายเนี่ย
จึงยอมจ่ายครับ
อืม
ไอ้คดีแรกเนี่ยที่ผมฟ้องไปเนี่ยที่ผมกล่าวโทษไปเนี่ย
อืม
เรียกเขาสี่แสน
เลย
เรียกเขาสี่แสนนะ
อืม
ครับเรียกสี่แสนอ่า
ครับ
นั่นแหละ
ครับ อืมก็ก็พรุ่งนี้ก็
มันมันมันมีหลายอย่างคือจดหมายปลอมออกจากเรือนจำก็มีในคดีพ้วกนี้หลักฐานที่เราร้องไปกล่าวโทษไปครับ
โอ อืม ครับ
เราเราใช้เทคนิคพิเศษนะครับเราบอกอาจารย์เลยว่า
ครับ
คุณ เล่นดิ้นยากอะว่าเราใช้เทคนิควิทยาศาสตร์ในการมัดคุณหมด
อืม
นะครับ เพราะจดหมายเนี่ยเวลาจะออกจากเรือนจำเนี่ยต้องไม่เกินสิบห้าบรรทัด
ครับ
ต้องผ่านการตรวจของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์
อืม
แล้วข้อความที่เป็นเกี่ยวข้องกับยาเสพติดออกไม่ได้นะครับ
ครับอืม
แล้วก็ส่งทางไปรษณีย์นะครับ
อืม
ในกระทั่งตาไปรษณีย์ที่มีการส่งไปอ่ะ เรายังเรายังต้องไปเช็คกับไปรษณีย์ว่าเป็นเป็นตัวปั๊มของ อ่าไปรษณีย์ที่ไหนนะครับอันนี้อันนี้ให้ความรู้ประชาชนนะครับว่า
อืม
คุณอย่าคิดว่าคุณจะหลอกคุณจะหลอกดาวได้นะครับในการจะช่อช่อฉนหรือกลโกงได้นะครับตาไปรษณีย์คุณเนี่ยคุณปั๊มที่ไหนเนี่ย
ครับ อืม อืม
เรายังไปเช็คแล้ว ตาเนี้ยสมมติว่าอยู่ที่ เมืองสมุทรสาครไปรษณีย์นะครับแต่เรือนจำเนี่ย
อืม
สมมติว่าถ้ามันต้องส่งทางทางอ่าไปรษณีย์สมุทรสาครนะแต่คุณคุณไปส่งที่กระทุ่มแบนอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็รู้แล้วว่า คุณส่งเองไม่ได้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์
โอ้ชัดเจนนะ
อ่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ทัณฑ์ส่งเพราะเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยทางไปรษณีย์ไปรษณีย์จะมามารับเองที่เรือนจ
ครับ
ำดังนั้นเวลาที่เราแกะแกะดวงตาไปรษณีย์คุณเนี่ยรอยปั๊มเนี่ยที่มีการอ่าปั๊มตัวเลขอะครับปั๊มตัวหนังสือ
อืม ครับ อืม
มันจะปรากฏว่าเป็นของเป็นของไปรษณีย์ที่ไหนเลย
ครับ
อ่าแล้วแล้วเวลาส่งเนี่ยสมมติว่าจดหมายออกจากเรือนจำเนี่ยมันใช้เวลาประมาณสามถึง ห้าวันถึงเจ็ดวัน
อืม
ไอ้นี่คุณส่งปุ๊บพรุ่งนี้คุณพรุ่งนี้คุณส่งเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่มันเป็นมันเป็น้การทำจดหมายปลอมออกมากัน
โอ อืมโอ้พอพอคุณอัจฉริยะพูดถึงเรื่องกฎอ่าพวกจดหมายปลอมเอกสารปลอมเนี่ยเข้ามาเก้าพันแล้วนะครับตอนเนี้ย
อืมเนี่ยผมให้ความรู้เลยว่า
เออ อืมเก้าพันแล้วคนดู
คุณอย่าคิดว่าจดหมายที่คุณทำออกจากเรือนจำเนี่ยคุณปลอมมาแล้วเนี่ยคุณเราจะจับไม่ได้นะครับ
อืม อืม
ปากกาน้ำหมึกเนี่ยเรายังตรวจทางเคมีกับทางฟิสิกส์ได้เลยนะครับ
โอ้ครับครับ
อ่าน้ำหมึกด้ามเดียวกันไหมนะครับเป็นปากกาด้ามเดียวกันไหมเขียนคนละเขียนคนละง่ายๆว่าอ่าชิ้นบนชิ้นบนมกราชิ้นที่สามเออชิ้นที่สองเนี่ยเดือนมีนาปรากฏว่าน้ำหมึกเป็นน้ำหมึกปากกาด้ามเดียวกัน
ครับ อืม อืม ครับ
แล้วแล้วเราเขียนวันเดียวกัน
ครับ
อ่าแต่ทำเป็นแต่ทำเป็น ระยะห่างสามเดือนอย่างเงี้ย เราก็ตรวจสอบได้นะครับ
อืม ครับครับ
เดี๋ยวนี้เทคนิคมัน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 ล้ำสมัยไปเยอะอย่าคิดว่า
อืม
เทคนิคทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่สามารถตรวจสอบได้ผมเรียนให้ทราบเลยว่า
อืม
ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้นะครับผมบอกให้เลย
อืม อย่างนี้พยานหลักฐานขนาดนี้นี่เก่งแค่ไหนนี่ก็ในการจะหักล้างตำรวจนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
คือ คือต้องยอมต้องต้องยอมรับความจริงว่ามันเป็นเรื่องที่คุณทำมาในอดีต
อืม โอ้ครับ
ทำมาในอดีตที่คุณที่คุณคิดว่าไม่มีไม่จะไม่มีใครมาตรวจสอบคุณไง
โอ
เนี่ยเราตร้วจสอบคุณย้อนหลังไปย้อนหลังคุณกลับไปห้าปีอ่ะอย่างนี้ป่ะอาจารย์
อืมครับ
จนเรารู้ว่าคุณเป็นขวัญใจนักโทษนชไง
อืม
อ่าแล้วเราก็เอาคดีที่คุณเคยทำคดีให้กับนักโทษนชที่เขามาร้องเราเนี่ยเข้าไปตรวจสอบทั้งทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
ในใน ในในในที่คุณรับทำคดีนะ
อืม
ปรากฏว่าก็มีคนที่ทำสำเร็จก็ไม่สำเร็จนะครับ
ครับ
นะ
อืม
นะครับแล้วเราก็เราถึงได้รับการร้องเรียนเนี่ยเราถึงเข้าไปตรวจสอบทุกขั้นตอนจนรู้ว่ามีการใช้เอกสารราชการปลอมมีการทำจดหมายปลอม
โอ้ อืม
ครับอ่ามามาหลอกว่ามีการส่งจดหมายออกมาจากเรือนจำเพื่อมาแจ้งเบาะแสให้กับครอบครัวหรือภรรยาของผู้ต้องหา
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ในเรือนจำว่ามีนายกเนี่ยส่งยาเสพติดก็เอาจดหมายนี่แหละมาอ้างเป็นหลักฐานว่านี่แหละเป็นการส่งออกมาจากเรือนจำ
อืม อืม
ผมถามอาจารย์ว่ามันอยู่ในเรือนจำมันจะรู้ได้ไงว่ามีการมีคนขายยาเสพติดมีการส่งยาเสพติดในเมื่อมันอยู่ห้องสี่เหลี่ยมอยู่ในอยู่ในเรือนจำอ่ะ
เขานั่งทาง
มันจะรู้ได้ยังไงว่า
นั่งทางในได้ไหมครับนั่งนั่งทางในครับนั่ง
ว่าอาจารย์เป็นคนขายยาเสพติดหรือนายกเป็นคนขายยาเสพติดอ่ะ
นั่งนั่งทางในได้ไหมครับคุณอาทิยะ
มันมันไม่ใช่ไงมันแล้วอยู่เขียนจดหมายออกมาจากในเรือนจำว่าให้ข้อมูลเบาะแสว่านายกเนี่ย
อืม
ขายยาเสพติดจะมีการส่งยาวันนั้นวันนี้
โอ้
อ่า
อืม
มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เป๊ะเป๊ะไม่มีทางหรอกมันจะใช่ได้ไงไม่มีทาง
เหรอ อืม
เพราะคุณอยู่ในห้องขังคุณอยู่ในห้องขังเรือนจำอ่ะคุณจะได้เบาะแสยังไงผมถามหน่อย
ครับอืม
ถ้าถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยจะเป็นคนจับได้ทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ตัว
ครับ
นักโทษเป็นคนให้เบาะแสนะ
อ๋อครับครับอืม ไล่คดีพวกนี้มัน
อันนี้คืออันนี้คือ
ผลไป ผล
อันนี้ให้ความรู้ว่า
เออ
อย่าคิดทำอย่าคิดทำทนายที่ที่คิดว่าว่าความได้ห้าหมื่นแสนหนึ่ง
อืม อืม
สู้ทำอย่างนี้ดีกว่าได้ห้าแสนล้านหนึ่ง
อืม
เพราะผู้ต้องหายาเสพติดยอมจ่ายอยู่แล้วครับเพราะว่ามีเงินเยอะ
ครับ อืม
บางคนบางคนแถมโบนัสให้เมียด้วยนะครับ
เหรอ
อ่าบางคนแถมโบนัสโบนัสให้เมียด้วย
อืม
นะช่วยคดีสำเร็จเนี่ยให้เมียไปโบนัสด้วย
โอ้ แหมแล้วแล้วพรุ่งนี้นัดท่านอธิบดีอัยการอ่าทุจริตภาคเจ็ดใช่ไหม
ใช่ครับบ่ายสองครับนัดท่านท่านรับนัดเรียบร้อยแล้วครับ
เออเออแล้วแล้วมีมีคดียาเสพติด กี่เรื่องแล้วก็มีคดีรับสินบงสินบนอะไรมีไหมข้อหา
มีครับมีเรื่องรับสินบนก็อีก
มี มันเป็นยังไงล่ะ
ปีหนึ่งแล้วก็
เป็นอ่า
จริงๆแล้วดับสองตอนนี้ที่ที่ภาคเจ็ดเนี่ยมีสองมีมีสอง
อ่า
นะครับมีสองแล้วก็มีเรียกรับสินบนหนึ่งสาม
อืม ครับ ครับ
นะครับ มินบุรีสี่กองปราบเป็นห้ารวมแล้วห้าคดีแล้วก็
อืม
คดีที่กำลังช่วยเหลือเขาอยู่เนี่ยอีกหนึ่งคดีเป็นหกนะครับนะเขาเขาพูดไม่ผิดแล้วว่ามีหกคดี
โอ้หกคดี อ๋อแสดงว่าเขาก็รู้จริงอะสิฮะ
รู้จริงครับแต่ว่าเขาไม่กล้าบอกประชาชนครับที่เขาหายไปสองปีอ่ะ
โอ้ เออเขาไปไหนแล้วครับ
นี่แหละเพราะเขาโดนผมดำเนินคดีหมดเลย
อ๋อไม่ได้ไปบวชไปอะไรทำ
หายไปสองปีที่หายสาบสูญไปนะ
อืม เออ
อ่าไม่ได้ไปบวชหรอกเพราะว่าเขาหายไปเพราะว่าเขาไม่กล้าออกมาพูดว่าเขาโดนแล้วทับสองนี่
อืม นะครับแล้วแล้วก็ไอ้คดีสินบนนี่มันเป็นยังไงล่ะประชาชนเขาอยากรู้มันมันเป็นยังไง ลักษณะเป็นยังไงถ้า
ไอ้อันนี้ชัดเจนว่าสามารถสามารถทำให้เพิ่มเพิ่มโทษผู้ต้องหาได้แต่ทำไม่ได้จริงนะครับ
เออ เออ
อ่าอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องจริง
ครับ มีมีพยานหลักฐานมีคลิปเสียงมีหลักฐานโอนเงินอะไรไหมหลักฐานโอนเงินคลิปเสียงอะไรไหม
ที่มีการดำเนินคดีไปแล้วนะครับ หลักฐานเพียงพอ
ฮะ
มีทุกอย่างครบถ้วนนะครับครบถ้วน
เหรอคลิปเสียงคลิปอะไรมีหมดนะ
ครับ
เสียงเสียงเขาเลยเขาจะใช่เสียงเขาเลยเขายอมรับเลยฮะ
มีหมดครับอาจารย์ เขาไม่ยอมรับว่าเป็นเสียงเขา
เหรอจำไม่ได้
ครับเขาไม่ยอมรับเขาบอกว่าจำเขาบอกว่าไม่เขาบอกว่าไม่ใช่เสียงเขาอะ
อืม อืมครับ นะอ่าคุณอัจฉริยะ